ไอเทมบวกวิ่งถาวรหายังไง ก็ตอนนี้มีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าเราสามารถหาไอเทมที่บวกวิ่งและถาวรได้หรือเปล่า ถ้าได้จะหายังไง โอเคครับ คลิปนี้เราจะมาสอนหาไอเทมบวกวิ่งถาวรเหล่านั้นนะครับ ซึ่งไอเทมพวกนี้เป็นไอเทมที่ฟรีครับที่สามารถหาได้จากในเกม จากกิจกรรมของในเกมเองนะครับผม และที่สำคัญมัน bug วิ่งด้วยครับ ซึ่งไอเทมที่เราจะบอกนั้นมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ก่อนที่จะเริ่มคลิปก็ฝากเพื่อนๆน้องๆ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ จะดีอย่างมากนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ผมได้ด้วยครับ อ้อแล้วก็เกือบลืมไป ตอนนี้พวกผมได้มีกลุ่ม XSHOT Community นะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เราจะมาแชร์ trick ต่างๆของเกมนะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้เล่นนะครับ โดยเราจะค่อนข้างคัดคนพอสมควรนะ ที่สำคัญคือจะมีแต่การแชร์ข้อมูลแชร์ trick นะครับ ไม่ใช่กลุ่มซื้อขายนะ โอเคครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับผม JustKylez นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่เกม XSHOT อีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาสอนหาของถาวรที่บวกวิ่ง 3 ชิ้นนะครับ แล้วของถาวรอีก 3 ชิ้นนั้นก็เป็นของที่บวกบั๊กวิ่งด้วยครับผม ตอนนี้สามารถหาได้นะครับผม ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ไม่ได้ขอไลค์เยอะเท่าไหร่ครับ ก็กดตามสะดวกเลยครับผม แต่กดทีเดียวพอ กดไปเลขคี่ไม่ต้องกดเลขคู่นะ โอเคนะ โอเค เราจะเริ่มจากอันดับแรกนะครับ เป็นอันดับที่ง่ายที่สุดนะครับ แว่นตาครับ อันดับแรกเราจะมาเริ่มแว่นตาก่อนนะครับ แว่นตาเนี่ยเป็นแว่นตาที่สามารถหาได้จากไอเทมสุ่ม 120 นาทีในเว็บออนไลน์นะครับผม ที่เว็บ XSHOT เลยนะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดยืนยันโปรไฟล์ที่เว็บด้วยนะครับผม วิธีหานี้ง่ายมากครับ ไม่มีอะไรมากเลย ก็คือเราต้อง on เวลาให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ไปสุ่มหน้าเว็บ 120 นาทีนะครับ นี่เลย ก็จะได้แว่นตานี้มานะครับ แว่นตานี้ก็จะบวกวิ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าบวกเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้เลขที่แน่ชัด แต่ว่าบั๊กวิ่งนะครับ ซึ่งเร็วพอสมควรนะ ก็ไปอันดับต่อไปเลยครับผม อันดับต่อไปก็จะเป็นโปรถาวรบวกบั๊กวิ่งนะครับ อันนี้ก็ได้ง่ายมาเหมือนกันนะครับ ก็แบบแค่ต้องมีเวลานะครับ เขาจะแจกชิ้นส่วนนี้ครับ นี่เลย ชื่อว่าคุโรเมจิกนะครับ เขาจะแจกทุกวันหยุดนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์สักวันหนึ่ง บางอาทิตย์ก็ไม่แจกนะครับ ก็ลุ้นเอาละกัน ซึ่งวิธีการหามันง่ายมากครับ อยู่ที่ว่าเราจะมีดวงหรือเปล่านะ ก็นี่เลย เราจะได้ชิ้นส่วนคุโรเมจิกมา 5 ชิ้นนะครับ เราก็จะหลอมนะ สักครู่ นี่เราก็จะใช้ 5 ชิ้นนี้ครับ หลอม 5 นะครับ เลือกดีๆนะครับ มันจะได้เป็นกล่องสุ่มพวกโบนะครับ ซึ่งโบเนี่ยมันมีหลายสีนะ ก็ขอให้ดวงดีสุ่มได้สีชมพูนะครับที่บวกบักวิ่งนะครับเอ้ยสีแดงนะครับที่บวกบักวิ่งขออภัย อ่ะกดปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะมีสุ่ม4สีนะครับจะมีสีฟ้าสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีชมพูนะซึ่งอันที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีสีฟ้าที่ลดแฟตนะฮะอันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับคิดว่าบวกวิ่งกับบวกแฟตน่าจะดีกว่านะ โอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับก็แค่ภาวนาว่าขอให้เราเปิดได้แล้วก็ขอให้จีแจกทุกวันหยุดนะครับ โอเคไปอันดับต่อไปเลย มาที่อันดับต่อไปนะครับอันนี้ก็จะค่อนข้าง advance หน่อยนะครับก็จะเป็นถุงมือของด่าน DA นะครับด่าน DA คือด่านไหนด่าน DA คือด่านนี้นะครับ นี่จะสร้างให้ดู นี่ครับมาที่ PVE นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับอย่าลืมเลือกเป็นโหมดยากนะครับภาคนี้ก็เห็นคนเขาลงค่อนข้างบ่อยนะครับก็สามารถขอเขาเกาะลงเพื่อหาถุงมือถาวรได้เนาะก็ของดีๆด่านนี้ก็มีเยอะแยะพอสมควรนะครับทางกลุ่ม XSHOT Community ก็มีโพสต์บอกอยู่ครับว่ามันมีอะไรบ้างนะมันก็มีแบบ JD มีถุงมือมีสัตว์เลี้ยงก็ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับแล้วก็ปืนที่เปิดได้ในกล่องก็สามารถเอามาเล่นได้ในห้อง PVP นะครับก็ใช้ยิงได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะ ส่วนใครที่ไม่มีเวลานะครับก็สามารถจ้างทางเพจ Mad Game ได้นะครับเพื่อที่จะหาล่าไอเทมถาวรพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นถุงมือ สัตว์เลี้ยงJD Awake JD ถาวร นะครับผมก็นอกจากด่านนี้ก็จะมีด่านอื่นนี้นะครับซึ่งเพจผมทางเราก็รับ เกือบหมดเลยครับครอบจักรวาลของ PVE แล้วนะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Mad Game เลยนะครับผม โอเคครับแล้วก็มีส่วนแถมนะครับก็ตอนนี้เกมมันอัปเดตเข้ามาใหม่มันจะมีกิจกรรม login นะครับ login สะสมนะฮะ ซึ่งมันจะแจก แว่นตาบวกวิ่งนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะผมมองว่า ผมเนื่องจากผมได้ไอเทมมา test ก่อนเนาะเป็นไอเทม support จากทีมงานผมรู้สึกมันก็วิ่งเร็วนะครับคิดว่าอาจจะเร็วพอๆกับแว่นตา120นาทีนะครับ คิดว่านะนี่คือความคิดส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคย test จริงๆจังๆนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้แล้วก็ฝากคนที่แบบสาย test ทั้งหลายแหล่ก็ไปลอง test ดูนะครับอันนี้ผมใส่เล่นตามความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่ามันก็วิ่งเร็วพอๆกันพอถอดเปลี่ยนมันไม่ต่างกันมากเลยครับ ก็มันจะดีตรงที่ว่ามันมีเอฟเฟกต์กันแฟลชด้วยนะครับผมนี่ครับมันจะบวกกันแฟลชเพื่อนร่วมทีม1ครั้งเลยครับก็ค่อนข้างดีพอสมควรนะ โอเค นี่คือไอเทมคร่าวๆของสายฟรีนะครับ ที่เขาเรียกว่าอะไรไอเทมบวกวิ่งเนาะไอเทมบวกวิ่งถาวรที่สามารถหาได้ในส่วนที่ไม่ต้องเติมนะครับผม ใครขยันก็จะได้ส่วนนี้ไปง่าย ๆเลยนะครับผม จะบอกว่าง่ายก็ไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่าเราก็พยายามที่จะได้มันมานะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ในข้อมูลส่วนไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้ที่ คลิปนี้เลยนะครับผมหรือจะกดเข้าไปจอยในกลุ่ม XSHOT Community แล้วก็ไปโพสต์ถามได้นะครับผมทางนู้นมีแอดมินแบบ รอตอบรอ support หลายคนเลยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ